ถ้าคุณอยากจะได้แฟนที่คุณปรารถนา คุณต้องเข้าใจก่อนว่าขั้วตรงข้ามที่คุณต้องการเขาเป็นลักษณะแบบไหน ถ้าคุณอยากได้ความแข็งแกร่งมากๆ คุณก็ต้องโชว์ความเปราะบางของคุณให้เป็นบ้าง ไม่ใช่จะแข็งแกร่งตลอดเวลา เพราะคนที่แข็งแกร่งตลอดเวลาอยู่แล้ว เขาก็จะมองเห็นว่าคุณก็เติบโตได้ดีนี่ ฉันก็ไม่ต้องปกป้องอะไร มันคือธรรมชาติ ลองดูตัวเองก็ได้ ถ้าเราเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่มีความ masculine สูงมากๆอ่ะ เราจะมองหาแค่ว่าเราจะปกป้องใครได้บ้าง เราจะช่วยเหลือใครได้บ้าง เราจะมองหาแค่นี้ แต่ถ้าเราเจอคนที่แบบเขาเก่งอยู่แล้ว เขาเจ๋งอยู่แล้ว เขาเยี่ยมอยู่แล้ว ความเป็น masculine นะ มันจะมีความตัวตน มันมีความทะนงตนอยู่ประมาณหนึ่ง เวลาเราเราเจ๋งอ่ะ โอ้โห เป็นนักธุรกิจที่เก่งมาก เราสวยมาก เราจะมีความทะนงตน มีอีโก้ อยู่ในระดับประมาณหนึ่ง เราจะไม่ลดตัวหรือว่าเราจะมีฟอร์มของเราอ่ะ นึกออกไหม ไปช่วยเฉพาะคนที่มันต้องการความช่วยเหลือส่วนใครที่ไม่ค่อยอยากจะช่วยเหลือเนี่ย ฉันไม่ค่อยอะไรมาก เพราะฉันต้องการปกป้องคนอ่อนแอ ฉันต้องการที่จะโอบอุ้ม มันคือพลังงานของ masculine ที่เขายกระดับจิตวิญญาณมาในระดับหนึ่ง มองหาแต่แบบใครอ่อนแอบ้างวะ ฉันจะปกป้องใครได้บ้างวะ มันเป็นธรรมชาติครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มบริหารพลังงานเป็น คุณจะมีความ masculine สูงแค่ไหน คุณก็สามารถปรับมาเป็น feminine ได้ ถ้าคุณมีความมี feminine มาก คุณจะปรับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาให้เป็น masculine บ้าง ตามสถานการณ์ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วคุณจะดึงดูดอะไรก็ได้ทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาเข้ามาเลยครับ